สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแน่ลาวนำครับผม วันนี้ เราจะมาทำ ข้าวคลุกกะเพราไก่ครับผม ทำแบบสไตล์ร้านอาหารตามสั่งตามที่ร้านผมทำอยู่ครับ เอามาเบิ่งส่วนประกอบกันเลยครับ สิมีไก่บดครับผม ไก่บดแล้วก็มี กระเทียม พริก ใบกะเพรา ข้าวสวยครับผม ไข่ดาวครับผมเราไปดูวิธีผัดกันเลยครับ ต่อมาครับ เราก็เทน้ำมันลงไปครับผม เราจะทำไข่ดาวก่อนครับ นี่ เราจะทำไข่ดาวก่อนไว้กินกับข้าวคลุก เราจะกินไข่ดาวไม่สุกครับผม ต่อมาครับผม พริกกระเทียม แล้วแต่ จะกินเผ็ดหรือไม่เผ็ดครับผมถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ คั่วไปเรื่อยๆครับผมให้มันหอม เอาลง น้ำซุปใส่ไปนิดนึง ต่อมาครับผมเราก็มาปรุงกันครับผม ชูรสครับผมเราจะใส่ชูรส รสดีครับผม น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวครับ ฝาเขียวครับผม ซีอิ๊วดำ ครับ กะเพรา ต่อมาครับผมข้าวครับผม ต่อมาครับ ตักข้าวครับผม เราจะไปจัดจานครับ ครอบโอเคครับ มาดูวิธีการครอบข้าวครับผม ปับ ชะ ชะ ครับผม เราก็มาแต่งจานนิดนึงครับผม แต่งจานนิดนึงครับผมนี่ เฮ้ย ไข่ดาวครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ข้าวคลุกกะเพราไก่ ร้านอาหารตามสั่งครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับผม